รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ 3 นักศึกษาวิศวกรรมสิ่งทอ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีสำเร็จการฝึกประสบการณ์ในโครงการแลกเปลี่ยนสหกิจศึกษาต่างประเทศ ณ TUL สาธารณรัฐเช็ก คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทร.ธัญบุรี ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับความสำเร็จของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิศวกรรมสิ่งทอ นางสาวไอลดาใจประจง นางสาวจิรัชยาบุรานนท์ และนายศิรธันเนตรณรงค์พร ที่ได้สำเร็จการฝึกสหกิจศึกษาโครงการแลกเปลี่ยนสหกิจศึกษาต่างประเทศ และทำหน้าที่เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในการฝึกประสบการณ์ระดับสากล ณ Department of Material Engineering Faculty of Textile Engineering TUL สาธารณรัฐเช็ก ระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 13 พฤศจิกายน 2568 รวมระยะเวลา 3 เดือน การฝึกประสบการณ์ครั้งนี้นอกจากนักศึกษาจะได้เรียนรู้ทักษะด้านเทคนิคแล้ว ยังได้รับประสบการณ์อันล้ำค่าจากการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ได้สร้างมิตรภาพกับเพื่อนต่างชาติ และได้มีโอกาสไปทัศนศึกษาในหลายเมืองสำคัญของยุโรป ซึ่งช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ทั้งด้านชีวิต การเรียนและวัฒนธรรมข้ามชาติ ถือเป็นการสร้างพลเมืองโลกที่มีความเข้าใจและเคารพในความหลากหลาย